สวัสดีค่ะเข้าครัวพายบายช่องคำรณสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะครัวพายนะคะ จะชวนพี่ๆทุกคนนะคะมาปลูกผักนะคะไว้กินช่วงหน้าหนาวกันนะคะ ก็จะมีข้าวโพดแล้วก็ผักชีกวางตุ้งนะคะ ถั่วนะคะปลูกง่ายๆนะคะ แล้วก็ปลูกแบบอินทรีย์นะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยค่ะ พอดีว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปทำสวนนะคะ เนื่องจากว่ากลับบ้านนะคะ ไปดูแลคุณแม่ที่ป่วยนะคะเนื่องจากว่าแม่เขาผ่าเนื้องอกในสมองนะคะ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ เราก็เลยกลับมาทำงาน แล้วก็จะมาปลูกผักที่สวนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าขั้นตอนการปลูกผักของหนูปลูกยังไงค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกผักกันเลย จะปลูกข้าวโพดด้วยนะคะ ปลูกข้าวโพดไปกินหน้าหนาว ไปค่ะ ไปเริ่มปลูกผักกันแปลงนี้นะคะ หนูจะปลูกข้าวโพดเนาะเอาไว้กินช่วงหน้าหนาวกัน ประมาณ 2-3 เดือนก็ได้กินแล้วนะคะ อันนี้ก็จะขุดแปลงทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 2-3 วันนะคะ แล้วก็มาเกลี่ยอีกทีนึง ที่ขุดไว้แบบนี้ก็เพื่อจะตากดินนะคะ ให้เขาไม่มีเชื้อรานะคะ นี่ก็จะเป็นปุ๋ยนะคะ ที่เราทำทิ้งไว้เนาะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ จากเศษหญ้าแล้วก็ขี้วัวนะคะ พอเราเอาปุ๋ยใส่แล้วนะคะ เราก็จะเกลี่ยอีกทีนึง ผสมกับดินนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ หนูก็จะเอาข้าวโพดนะคะ เป็นข้าวโพดหวานนะคะ มาปลูก ใช้วิธีไม่ต้องแช่น้ำนะคะ อันนี้หนูไม่แช่น้ำนะ กดลงไปเลย สองฝั่ง ห่างกันพอประมาณนะคะ สักประมาณ15 เซน เดี๋ยวหนูก็จะเอาหญ้านะคะ ที่หนูถากไว้นะคะ แบบนี้เอาไปคลุมแปลงนะคะ เพื่อไม่ให้หน้าดินนะคะ มันแห้งจนเกินไปนะคะ หญ้าเปียกก็ได้หญ้าแห้งก็ได้ ถ้ามีฟางก็จะดีมากเลยนะคะ อันนี้ตัวใหญ่มากเลยนะคะ นี่ เขาเรียกด้วงนะคะ ตัวใหญ่มาก เมื่อกี้นี้หนูใส่ปุ๋ยเข้าไปนะคะ ตรงหน้าดินนะคะ เพื่อทำการนะคะ ขุดแปลงนะคะ เพื่อปลูกผักนะคะ จะต่างจากการปลูกข้าวโพดเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้หนูจะใส่ปุ๋ยลงไปแล้วก็ผสมกับดินเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ หน้าหนาวปีนี้นะคะ หนูก็จะเริ่มมีมะละกอนะคะ ที่หนูปลูกเนาะ ไว้ตั้งแต่ช่วงอ๋อนี่จบ ไว้ตั้งแต่ช่วงหน้าฝนนะคะ ตอนนี้เริ่มมีลูกแล้ว เริ่มได้กินแล้วนะคะ ผักที่หนูปลูกไปนะคะ ประมาณ 3-4 วันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะงอกดีแล้วนะคะงอกออกมาสวยเลย อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งกินต้นนะคะ ที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไม่ใช่กวางตุ้งดอกที่บ้านนอกเราปลูกนะคะ คนละอย่างกัน ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วนะคะ บรรยากาศที่สวน สำหรับคลิปนี้นะคะ หนูก็พาพี่ๆทุกคนนะคะ เข้าสวนนะคะ แปลงผักเล็กๆของเรานะคะ ข้างหอพักนะคะ ตอนนี้ก็จะประมาณเที่ยงแล้วนะคะ เรามาแต่เช้าแล้วเนาะ มาปลูกผักไว้กินช่วงหน้าหนาวนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดหนูก็ขออภัยนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย